สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน ล่าสุดเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปี 2562 และปี 2563 เตรียมเช็ครายชื่อที่แจ้งประกาศในชุมชน หากมีรายชื่อ รอรับเงินรอบแรกได้เลยค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารออกใหม่กันนะคะ ด้านนายเข้มแข็งยุติธรรมดำรง อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรเปิดเผยว่า ตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 28 เมษายน 2563 เห็นชอบโครงการช่วยเหลือเกษตรกร กรณีที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรและครัวเรือน เป้าหมายไม่เกิน 10 ล้านราย โดยการจ่ายเงินช่วยเหลือโดยตรงจำนวน 5,000 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ถึงเดือนกรกฎาคม 2563 ค่ะ โดยแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกคือเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร กรมประมง กรมปศุสัตว์ จำนวน 8.43 ล้านราย และกลุ่มที่ 2 เกษตรกรที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรไม่เกิน 1.57 ล้านรายนะสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกพืช กรมส่งเสริมการเกษตรได้จัดทำแนวทางปฏิบัติในการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ตามโครงการช่วยเหลือเกษตรกร กรณีที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ของกระทรวงเกษตร ก่อนส่งรายชื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการต่อไป ทั้งนี้ผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินช่วยเหลือตามโครงการจะต้องเป็นผู้ผ่านการคัดกรองการตรวจสอบสิทธิ์ตามเงื่อนไขของทางภาครัฐเท่านั้น ซึ่งขณะนี้กรมส่งเสริมได้แบ่งเกษตรกรด้านพืชออกเป็น 3 กลุ่มดังนี้ กลุ่มที่ 1 เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรปี 2562 และปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรปี 2563 แล้วจำนวน 6.3 ล้านครัวเรือน ให้ไปตรวจสอบรายชื่อที่ติดประกาศในชุมชน ตามที่ตั้งแปลงปลูกภายในวันที่ 10 พฤษภาคม 2563 หากมีรายชื่ออยู่ในกลุ่มนี้ไม่จำเป็นต้องดำเนินการใดๆอีก โดยจะเป็นเกษตรกรกลุ่มแรกรอรับเงินที่บ้านได้เลยค่ะ กลุ่มที่ 2 เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรก่อนปี 2562 และยังทำการเกษตรอยู่จำนวน 1.7 ล้านครัวเรือน ขอให้ไปตรวจสอบรายชื่อที่ติดประกาศภายในชุมชน ตามที่ตั้งแปลงปลูก หากพบว่ามีรายชื่ออยู่ในกลุ่มนี้ขอให้ไปปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรกับผู้นำชุมชน หรืออาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หรือที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงปลูก ภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 กลุ่มที่ 3 เกษตรกรรายใหม่ยังไม่เคยขึ้นทะเบียนเกษตรกร หลังจากที่ปลูกพืชแล้ว 15 วัน ให้มาติดต่อสมัครที่เกษตรหมู่บ้าน หรือที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงปลูก ภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 สำหรับการขึ้นทะเบียนเกษตรกรรายใหม่ หลังจากเกษตรกรทำการปลูกพืชไปแล้ว 15 วัน และมาขอขึ้นทะเบียนเกษตรกร ตามหลักเกณฑ์ของการขึ้นทะเบียนเกษตรกร โดยกรอกแบบฟอร์มทบก01 พร้อมแนบหลักฐานที่กำหนดส่งให้ผู้นำชุมชน รวบรวมส่งที่สำนักงานเกษตรอำเภอ แล้วเจ้าหน้าที่ส่งเสริมเกษตร จะดำเนินการบันทึกข้อมูล ตรวจสอบข้อมูล ติดประกาศในชุมชนใน 3 วัน หรือตรวจสอบพื้นที่จริง และหากมีข้อสงสัยสามารถโทรสอบถามก่อนได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงปลูกค่ะ และทางช่องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ